สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้มาพบกับการไลฟ์ถ่ายทอดสดในโอกาสพิเศษนะครับ สืบเนื่องจากกรณีที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั้นได้แถลงข่าว เกี่ยวกับการจัดหาซื้อวัคซีนเพื่อ ต่อต้านเรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของประเทศไทย แล้วก็ไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการตกลงกันนะครับระหว่างรัฐบาลไทย บริษัทแอสตราเซเนกาแล้วก็บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นะครับทั้งหมดนี้เกิดผลสืบเนื่องตามมาครับ นั่นก็คือรัฐบาลได้ตัดสินใจ ร้องทุกข์กล่าวโทษ คุณธนาธรในข้อหาในความผิดฐานหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และความผิดตาม กฎหมายคอมพิวเตอร์ ในขณะเดียวกัน กลุ่มผู้ชุมนุมไม่ว่าจะเป็นราษฎรหรือกลุ่มวีโวก็พยายามรณรงค์ประท้วงเชิงสัญลักษณ์เกี่ยวกับกรณีการจัดหาวัคซีน ต้านโควิด -19 ทางนายกรัฐมนตรีเองครับก็ได้ออกมาส่งสัญญาณเตือนนะครับให้ระมัดระวังว่าการเคลื่อนไหวต่างๆนั้นอย่าไปพาดพิงกับสถาบันพระมหากษัตริย์ กรณีทั้งหมดนี้เกิดอะไรขึ้นครับทำไมการพูดถึง วัคซีน การวิพากษ์วิจารณ์การตรวจสอบการตั้งคำถามเกี่ยวกับการจัดหาวัคซีนเพื่อต้านโควิด -19 ของประเทศไทยนั้น ดูแล้วไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับประเด็นปัญหาเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ทำไมผลลัพธ์ที่ผ่านมาตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมาจึงโยงใยเข้าไปถึงเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นมาจากการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎหมายว่าด้วยการจัดระเบียบทรัพย์สิน ฝ่ายพระมหากษัตริย์ครับ การแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎหมายนั้นเริ่มกันในปี 60 และต่อเนื่องมาในปี 61 ครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับในรัชสมัย ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเราก็ยังคงใช้พระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์ครับปี 2491 ต่อมาในปี 2560 ก็มีการยกเลิกกฎหมายปี 91 ไปเปลี่ยนมาเป็นพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์ปี 60 และต่อมาก็ถูกยกเลิกไปในปี 61 ครับเปลี่ยนมาเป็นพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ 2561 จริงๆแล้วกฎหมายปี 60 กับปี 61 เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนักนะครับหลักใหญ่ใจความคล้ายคลึงกันแต่ปี 61 เนี่ยได้เปลี่ยนชื่อครับจากคำเดิมว่าทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์นั้นไม่มีแล้วนะครับเป็นจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับเป็นชื่อนี้แทนนะครับแล้วนอกจากนั้น ก็มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงในเรื่องสำคัญสำคัญนั่นก็คือเรื่องข้อสงสัยนะครับว่าอะไรเป็นทรัพย์สิน พระมหากษัตริย์ นะครับให้อยู่ในพระบรมราชวินิจฉัยของพระมหากษัตริย์ทั้งนี้เป็นไปตามนิติโบราณราชประเพณีนะครับสาระสำคัญนะครับของกฎหมายทั้งปี 60 และปี 61 นั้นมีเรื่องอะไรบ้างครับที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับ ผมอยากพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมลองมาดูครับในมาตรา 4 ครับของกฎหมายปี 61 นะครับมาตรา 4 เนี่ยมันเป็นบทนิยามฮะบทนิยามก็เขียนเอาไว้ครับว่าทรัพย์สินพระมหากษัตริย์หมายความว่า ทรัพย์สินในพระองค์และทรัพย์สินในพระมหากษัตริย์ ทรัพย์สินในพระองค์หมายความว่าทรัพย์สินที่เป็นของพระมหากษัตริย์อยู่แล้วก่อนเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ทรัพย์สินที่รัฐทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและทรัพย์สินที่ทรงได้มาไม่ว่าในทางใดและเวลาใดอันเป็นการส่วนพระองค์ทั้งนี้รวมถึงดอกผลที่เกิดจากบรรดาทรัพย์สินเช่นว่านั้นด้วย ทรัพย์สินในพระมหากษัตริย์หมายความว่าทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นอกจากทรัพย์สินในพระองค์นี่คือบทนิยามครับพูดง่ายๆก็คือกฎหมายปี 61 นั้นได้สร้างคำขึ้นมาคำใหม่ครับคือคำว่าทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มีอะไรประกอบไปด้วย2ก้อนคือ1ทรัพย์สินในพระองค์2ทรัพย์สินในพระมหากษัตริย์นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงถ้อยคำการเปลี่ยนแปลงบทนิยามไปในมาตรา5ครับเขียนเอาไว้ว่าการใดที่มีผลทำให้สิ้นสุดการเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จะกระทำมิได้ เว้นแต่จะได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตแล้ว ในกรณีที่มีปัญหาว่าทรัพย์สินใดเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตามโบราณราชประเพณีให้เป็นไปตามพระบรมราชวินิจฉัย นะครับในมาตรา 5 นี้หมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่า ทรัพย์สินใดที่มีสถานะเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยจะเป็นตลอดกาลครับคุณจะมาออกกฎหมายคุณจะมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงคุณจะมาเวนคืนคุณจะมาทำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นครับเว้นแต่ พระมหากษัตริย์มีพระบรมราชานุญาตให้เปลี่ยนแปลงสถานะได้นะครับในส่วนข้อสงสัยว่าอะไรเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตามโบราณราชประเพณีก็ให้เป็นไปตามพระบรมราชวินิจฉัยของพระมหากษัตริย์นะมาตรา 6 ครับ ก็พูดถึงเรื่องอำนาจในการจัดการครับมาตรา 6 เขียนว่าการจัดการการดูแลรักษาการจัดหาผลประโยชน์และการดำเนินการอื่นใดอันเกี่ยวกับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัย เพื่อการนี้พระมหากษัตริย์จะทรงมอบหมายให้สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์บุคคลใดหรือหน่วยงานใดเป็นผู้จัดการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์สำหรับทรัพย์สินใดภายใต้เงื่อนไขอย่างใดก็ได้นะครับก็คือมาตรา 6 นั้นให้อำนาจในการจัดการการจัดหาผลประโยชน์การดำเนินการต่างๆของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นั้นเป็นไปตามพระราชอัธยาศัยของพระมหากษัตริย์นั่นเอง ส่วนมาตรา 7 ครับเขียนว่าให้มีสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ครับมีฐานะเป็นนิติบุคคลเป็นหน่วยงานในพระมหากษัตริย์นะครับ เปลี่ยนการเปลี่ยนชื่อนะครับเมื่อก่อนใช้คำว่าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เดี๋ยวนี้กลายเป็นสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์แล้วเปลี่ยน สังกัดนะครับตอนนี้ไปขึ้นตรงอยู่กับพระมหากษัตริย์โดยตรงเลยเป็นหน่วยงานในพระองค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือสาระสำคัญของกฎหมายปี 61 ครับทีนี้ผลของการเปลี่ยนแปลงกฎหมายครั้งนี้มันคืออะไรครับมันส่งผลคือว่าทำให้การแบ่งแยกเรื่องทรัพย์สินในพระองค์กับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั้นเกิดความพร่าเลือนกันขึ้นมีการเข้าไปปะปนกันมากขึ้นแต่เดิมเรารู้จักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หรือ Crown Property เนี่ยในฐานะที่เป็นของสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหมดไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง นายกอไก่นางขอไข่เข้ามาดำรงตำแหน่งพระมหากษัตริย์แล้ว ก็ได้โอกาสได้มีโอกาสในการใช้สอยทรัพย์สินก้อนนี้แต่เอาไปเป็นของตนเองไม่ได้เพราะเป็นของทั้งสถาบัน นะครับอีกอันหนึ่งคือทรัพย์สินส่วนพระองค์ก็คือเป็นส่วนตัวของนายกอไก่นางขอไข่ที่มาดำรงตำแหน่งพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับนี่คือการแบ่งแยกแบบเดิมแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการแบ่งแยก2แบบนี้ได้พร่าเลือนไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะทุกอย่างถูกเอาเข้ามารวมกันอยู่ในชื่อของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นั่นเอง นอกจากนั้นแล้วผลของกฎหมายนี้ก็มีข้อที่2ครับนั่นก็คืออำนาจในการจัดการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ทั้งหมดขึ้นตรง กับพระมหากษัตริย์ครับเป็นไปตามพระราชอัธยาศัยของพระมหากษัตริย์ทั้งหมด และหน่วยงานที่ทำหน้าที่เหมือนออฟฟิศเหมือนสำนักงานนะครับก็คือสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นั้นกลายไปเป็นหน่วยงานที่สังกัดขึ้นตรงกับพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกันนี่คือ ผลนะครับที่ทำให้ กฎเกณฑ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องการจัดการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ มันเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับลองมาดูครับหลังจากกฎหมายนี้ประกาศใช้ ได้ไม่นานครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นทันทีครับ มีคำชี้แจงครับมีคำชี้แจงจากสำนักงานทรัพย์สินออกมา1ครั้งนะครับเรื่องการเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นนะครับ สำนักงานทรัพย์สิน นะฮะส่วนพระมหากษัตริย์ได้ออกคำชี้แจงมาครั้งหนึ่งนะครับ คำชี้แจงนี้เขียนว่าคำชี้แจงการเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เขาอ้างแบบนี้ครับบอกว่าเนื่องจากมีการแก้ไขกฎหมายปี 60 นะครับทำให้นะฮะสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จึงมีภาระหน้าที่ต้องถวายทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในความดูแลแต่เดิมคืนให้แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อจะทรงมีพระราชวินิจฉัยเกี่ยวกับการดูแลรักษาและจัดหาผลประโยชน์ให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัย โดยจะทรงดูแลด้วยพระองค์เองหรือทรงมอบหมายให้บุคคลใดดูแลรักษาหรือจัดการต่อไปก็ได้ ดังนั้น สำหรับทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์ใดที่เดิมเป็นชื่อของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เช่นการมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนจำกัด จึงต้องเปลี่ยนเป็นพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับนี่คือการชี้แจงนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อนะผู้ถือหุ้นจากเดิมในบริษัทต่างๆที่ผู้ถือหุ้นใช้ชื่อผู้ถือหุ้นว่าสำนักงานทรัพย์สินให้เปลี่ยนเป็นชื่อพระปรมาภิไธยของในหลวงรัชกาลที่ 10นะครับนี่คือหนังสือ ชี้แจงนะครับจากสำนักงานทรัพย์สินเกิดขึ้นหลังจากมีการแก้ไขกฎหมายครับแล้วหลังจากนั้นครับก็มีการชี้แจงตามมาครับนั่นก็คือประกาศครับของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ การเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ขอแจ้งให้ทราบว่าได้ดำเนินการเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้น จากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นพระปรมาภิไธย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพพยวรางกูลเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2561 ดังนี้ 1. บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดวงเล็บมหาชนนะครับ360 ล้านหุ้น 2. ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดวงเล็บมหาชน 615,867,085 หุ้นนะครับนี่คือคำชี้แจงประกาศที่ออกมาจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ครับ ตรงนี้มีนัยสำคัญอย่างไรครับนัยสำคัญของมันก็คือว่าการดำเนินการครั้งนี้เนี่ยนะฮะ หลังจากมีการแก้ไขกฎหมายแล้วสิ่งที่ตามมานั่นก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงชื่อผู้ถือหุ้นครับบริษัทห้างร้านบริษัทมหาชนจำกัดบริษัทจำกัดต่างๆเดิมเคยถือหุ้น นะครับมีผู้ถือหุ้นในชื่อของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปเรียบร้อยเป็นชื่อของ ในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นพระปรมาภิไธยของในหลวงรัชกาลที่ 10 ครับ ทีนี้ครับการเปลี่ยนชื่อครั้งนี้ก็มีคำ อธิบายเพิ่มเติมนะครับจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ครับ เขาอธิบายว่าแบบนี้ครับว่าสาเหตุหลักๆนะครับข้อที่1นั่นก็คือกฎหมายมันเปลี่ยน กฎหมายมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับว่า ทรัพย์สินใดๆเนี่ยนะครับที่ อยู่ในชื่อของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับที่อยู่ในทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับตอนนี้มาขึ้นตรงกับการบริหารไปให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยของพระมหากษัตริย์ไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อนอกจากนั้นยังให้เหตุผลเพิ่มเติมครับบอกแบบนี้ครับว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงมีพระราชวินิจฉัยว่าทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์ให้มีการเสียภาษีอากรทุกประเภทเช่นเดียวกับประชาชนทั่วไป ดังนั้นหากทรัพย์สินใดยังใช้ชื่อสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นก็จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี อากรเช่นเดิมเพราะสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นหน่วยงานที่ไม่ต้องมีภาระภาษีอากร ตามประมวลรัษฎากร จึงต้องเปลี่ยนชื่อความเป็นเจ้าของทรัพย์สินจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ทรัพย์สินนั้นอยู่ในบังคับของกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภาษีอากร และต้องมีภาระเสียภาษีอากรเช่นเดียวกับบุคคลทั่วไปอันเป็นการปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ คำชี้แจงของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั้นสรุปให้ฟังอีกครั้งง่ายๆสั้นๆแบบนี้ครับว่า เขาบอกว่าต่อไปนี้จะต้องมีการเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นจากสำนักงานทรัพย์สินนะครับสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยไปถือหุ้นอะไรในชื่อเป็นผู้ถือหุ้นใช่ไหมครับให้เปลี่ยนเป็นพระปรมาภิไธยของในหลวงรัชกาลที่10ให้หมดด้วยเหตุผล2ข้อ 1 มันมีการแก้กฎหมายทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ให้ไปขึ้นตรงกับการบริหารจัดการตามพระราชอัธยาศัย ของพระมหากษัตริย์ไปเรียบร้อยแล้วและ2เป็นพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่10ที่ต้องการจ่ายภาษีครับเพราะถ้าเกิดชื่อผู้ถือหุ้นยังถืออยู่ในนามสำนักงานทรัพย์สินจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องจ่ายภาษีแต่ถ้าชื่อเปลี่ยนเป็นพระปรมาภิไธยของในหลวงรัชกาลที่10จะต้องจ่ายภาษีนะครับนี่คือเหตุผลที่อธิบายมาทีนี้ไอเหตุผล ข้อที่ อ้างว่าต้องการจ่ายภาษีนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ลองมานั่งขบคิดดูนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอะไรที่เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็น Crown Property มันถือว่าเป็นทรัพย์สินของรัฐอยู่แล้วนะครับ เป็นทรัพย์สินของสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหมดไม่ใช่ทรัพย์สินส่วนบุคคลของใครคนใดคนหนึ่งดังนั้นที่ผ่านมาจึงได้รับการยกเว้นว่าไม่ต้องเสียภาษีมาโดยตลอด แต่ถ้าเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ขึ้นมาเมื่อไหร่ เป็นทรัพย์สินของคนนะครับส่วนตนขึ้นมาเมื่อไหร่อันนี้อยู่ในขอบข่ายการเสียภาษีนะครับแต่พอมันเป็นของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันเป็นทรัพย์สินของรัฐนะฮะก็เลยได้รับการยกเว้นอยู่แล้วนี่เป็นหลักการทั่วไปนะครับทีนี้ มีการเปลี่ยนชื่อนะครับมาเป็น พระปรมาภิไธยของในหลวงรัชกาลที่10เพื่อให้อยู่ในขอบเขตของการจ่ายภาษี ผมเห็นแบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่าต้องการจ่ายภาษีจริงๆมันไม่มีความจำเป็นต้องไปแก้ ชื่อผู้ถือหุ้นก็ได้ก็ไปแก้กฎหมายยกเว้นก็ได้ครับแก้กฎหมายยกเว้นเนี่ยที่เคยบอกว่าเคยยกเว้นว่าสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีต่อไปก็เขียนเลิกการยกเว้นนั้นซะให้จ่ายภาษีซะก็จบไม่มีความจำเป็นต้องกลับมาเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับเอาละแต่ในเมื่อสำนักงานทรัพย์สิน ส่วนพระมหากษัตริย์เดินทางเดินหน้าไปแบบนี้แล้ว เราก็จึงพบเห็นว่ามีการเปลี่ยนนะครับชื่อผู้ถือหุ้นไปทั้งหมด ไม่เพียงแต่ธนาคารไทยพาณิชย์เท่านั้นไม่เพียงแต่ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยเท่านั้นนะครับ ยังมีการเปลี่ยนในบริษัทในกองทุนสำคัญอีกหลายอันครับผมยกตัวอย่างอันที่1ครับนั่นก็คือเรื่องของบริษัท ดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดนะครับดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดเนี่ยนะฮะ ตอนช่วงปี 2561 นะครับรายชื่อผู้ถือหุ้นนะฮะยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุดนะครับก็คือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และก็มีมูลนิธิโครงการหลวงนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีบุคคลธรรมดาอีก1หุ้นนะครับพูดง่าย เจ้าของเกือบทั้งหมดเนี่ยนะครับถือหุ้นเกือบทั้งหมดเนี่ยนั่นก็คือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ต่อมาครับภายหลังการแก้กฎหมายทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะปี 63 ครับโครงสร้างผู้ถือหุ้นของบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดก็เลยเปลี่ยนไปครับเปลี่ยนเป็น พระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวถือหุ้นนะครับจำนวน 3,299,999 หุ้น และมีมูลนิธิโครงการหลวงถืออีก 100,000 หุ้นและสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ถืออีก1หุ้นนะครับก็เป็นอันว่า ผู้ถือหุ้นใหญ่ นะครับเป็นเจ้าของนะครับเปลี่ยนชื่อจากสำนักงานทรัพย์สินมาเป็นพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวเรียบร้อยแล้วนี่กรณีของบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด ลองมาดูอีกอันนึงครับกองทุนลดาวัลย์ครับ ชื่อบริษัทครับกองทุนลดาวัลย์จำกัดกองทุนลดาวัลย์นี่เป็นบริษัท holding company นะครับเอาเป็นหน่วยลงทุนนะครับเอาไปลงทุนถือหุ้นอยู่ใน ธุรกิจสำคัญเช่นไทยพาณิชย์ก็ไปถือปูนซีเมนต์ก็ไปถือนะครับทุนลดาวัลย์เนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับโครงสร้างผู้ถือหุ้นตอน ปี 60 นะครับทุนลดาวัลย์จำกัดถือหุ้นนะครับหุ้นใหญ่ที่สุดที่ถือนั่นก็คือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับถือเกือบนะครับถือ 100% เลยที่เหลือก็1หุ้นให้กับบุคคลธรรมดาอีก2คนเท่านั้นนะครับแต่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ถือ 100% นะครับในปี 60 ต่อมาครับปี 61 นะครับมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นนะครับ เปลี่ยนมาเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลนะครับถือหุ้นอยู่ที่ 38,061,920 หุ้น และสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ยังคงถือหุ้นอยู่ครับที่ 124,095,082 หุ้น นะครับจนกระทั่งมาปี 62 ครับโครงสร้างผู้ถือหุ้นได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับผู้ถือหุ้นที่มากที่สุดนะครับ 100% นะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 2,462,157,002 หุ้น และมีพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลถืออีก1หุ้นและพันตำรวจเอกธรรมนิธิวณิชถนอมอีก1หุ้นนะครับเป็นอันว่าทุนลดาวัลย์จำกัดก็เปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นจากเดิมสำนักงานทรัพย์สินถือไว้มากเปลี่ยนมาเป็นตอนนี้เป็นพระบรมพิไทยของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาถึงสยามไบโอไซน์ครับ บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดนะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนปี 60 ถือหุ้นโดยบริษัททุนลดาวัลย์ นะครับ 899,997 หุ้นที่เหลืออีก3หุ้นก็เป็นบุคคลธรรมดาถือไว้3คนคนละหุ้นนะครับบริษัททุนลดาวัลย์เมื่อสักกี้ผมพูดไปแล้วนะครับว่าทุนลดาวัลย์ถือหุ้นหลักโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับต่อมาครับมีการแก้ไขนะครับในโครงสร้างผู้ถือหุ้นนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับตอนปี 2562 นะฮะ ชื่อนะครับผู้ถือหุ้นใหญ่เปลี่ยนมาเป็นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับถือหุ้นทั้งหมด 47,999,998 หุ้น นะครับที่เหลืออีก2หุ้นนะครับถือโดยพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลแล้วก็1หุ้นนะครับและพันตำรวจเอกธรรมนิธิวณิชถนอมอีก1หุ้นนะครับก็มีการเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นเช่นเดียวกันทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นกรณีธนาคารไทยพาณิชย์กรณีปูนซีเมนต์กรณีบริษัทดอยคำกรณีทุนลดาวัลย์จำกัดหรือสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดนั้นทั้งหมดนี้นั้นนะครับถ้าทุกท่านลองมาดูก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง รายชื่อผู้ถือหุ้นอย่างมีนัยสำคัญหลังจากกฎหมายทรัพย์สินออกมาปี 6061 หลังจากสำนักงานทรัพย์สินชี้แจงแล้วบอกว่าต่อไปนี้จะเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นที่เดิมเป็นสำนักงานทรัพย์สินให้เปลี่ยนเป็นชื่อในหลวงรัชกาลที่ 10 ให้หมด แล้วต่อมาจากนั้นเราก็เห็นบริษัท สำคัญหลายๆบริษัทเปลี่ยนชื่อไปจริงๆครับกลายเป็นผู้ถือหุ้นนั้น ผู้ครอบครองผู้เป็นเจ้าของบริษัทถือหุ้นเกือบ 100% เต็มก็มีถือหุ้นสัดส่วนเป็นผู้ถือหุ้นข้างมากก็มีนะครับได้เปลี่ยนมาเป็นชื่อของในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นพระปรมิไทยของในหลวงรัชกาลที่ 10 เรียบร้อยแล้วนะครับบริษัทต่างๆที่ผมพูดไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์ไม่ว่าจะเป็น ธนาคารไทยพาณิชย์บริษัททุนลดาวัลย์ดอยคำหรือสยามไบโอไซเอนซ์นี่เป็นตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะครับบริษัทเหล่านี้มีสถานะเป็นเอกชนแน่นอน บ้างเป็นบริษัทมหาชนจำกัดอยู่ในตลาดหลักทรัพย์บ้างเป็นบริษัทจำกัด นะครับ มีสถานะไม่แตกต่างอะไรกับบริษัทมหาชนจำกัดอื่นมีสถานะไม่แตกต่างอะไรกับบริษัทจำกัดอื่นๆคือเป็นเอกชน นะครับและบริษัทเหล่านี้ก็มีบทบาทเป็นผู้เล่นหลักในระบบเศรษฐกิจ แต่ความที่น่าสนใจตรงนี้ครับว่าบริษัทเหล่านี้ทั้งหมดถือหุ้นใหญ่หรือถือหุ้น 100% ในชื่อของในพระปรมาภิไธยของในหลวงรัชกาลที่ 10 ครับ ดังนั้นครับตรงนี้แหละฮะจะนำมาซึ่งปัญหาครับปัญหาในทางกฎหมายปัญหาในทางรัฐธรรมนูญนั่นก็คือ ต่อไปหากมีการโต้แย้ง หากมีการ ไม่เห็นด้วยนะครับหากมีการฟ้องร้องดำเนินคดีถ้าเป็นแต่เดิมก่อนมีการแก้กฎหมายปี 60 ปี 61 ด่านหน้าที่จะต้องออกมารับผิดชอบนั่นก็คือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หรือกองทุนลดาวัลย์หรือคณะกรรมการ นะครับเพราะพวกนี้ถือหุ้นคุณถือหุ้นคุณก็เป็นเจ้าของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็เป็นเจ้าของกองทุนลดาวัลย์ก็เป็นเจ้าของ กรณีของสยามไบโอไซเอนซ์คุณก็อธิบายได้ว่ากองทุนลดาวัลย์เป็นเจ้าของ แล้วกองทุนลดาวัลย์คือใครก็เป็นนิติบุคคลต่างหากไม่ใช่เป็นพระมหากษัตริย์ นะครับแยกตัวออกมาต่างหากนะครับแต่พอมีการแก้ไขกฎหมายปี 6061 ชื่อผู้ถือหุ้นไม่ว่าจะเป็นสำนักงานทรัพย์สินก็ดีกองทุนลดาวัลย์ก็ดีหายไปหมดครับกลายเป็นพระบรมพิไทยของในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยตรงเลย ดังนั้นครับ จึงเป็นธรรมดาอยู่เองครับที่หากมีใครวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจ ของบริษัทเหล่านี้ นะฮะมี ความพยายามซักถามว่าอ้าวแล้วบริษัทนี้บริษัทนั้นตกลงแล้วรัฐบาลสนับสนุนนะครับเพื่อประโยชน์หรือไม่อย่างไรมีคนตั้งคำถามขึ้นมาถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ตั้งคำถามกลับไปที่เจ้าของครับนั่นก็คือสำนักงานทรัพย์สินตั้งคำถามกลับไปที่กองทุนลดาวัลย์แต่ตอนนี้ เปิดชื่อผู้ถือหุ้นมาก็พบเห็นพระบรมพิไทยของในหลวงรัชกาลที่ 10 อยากให้ทุกท่านลองนั่ง time machine ย้อนกลับไปครับถ้าหากเราไม่มีการแก้ไขกฎหมายทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ในปี 60 และปี 61 ถามว่า เกิดพี่น้องประชาชนตั้งคำถามถึงการจัดการวัคซีนของประเทศไทย ตั้งคำถามเกี่ยวกับสัญญาที่รัฐบาลทำกับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์และแอสตราเซเนกาแล้ว เขาจะตั้งคำถามไปที่ใครครับ ก็จะตั้งคำถามไปที่กองทุนลดาวัลย์ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นเกือบทั้งหมด นะครับแต่พอเปลี่ยนไปตอนนี้ ชื่อกลายเป็นพระบรมพิไทยของในหลวงรัชกาลที่ 10 ครับปัญหาเรื่องของการจัดการวัคซีนโควิด -19 ครั้งนี้ที่ไปพัวพัน กับรัฐบาล กับสยาม ไบโอไซเอนซ์และแอสตราเซเนกา ครั้งนี้นั้นนับว่าเป็นอุทาหรณ์สำคัญอย่างยิ่งครับว่า เราอาจจะจำเป็นต้องแก้ไขครับแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นั้น ให้กลับไปเป็นแบบปี 91 หรือกลับไปเป็นแบบ 2478 2479 หรือไม่อย่างไรต้องเอามาลองพิจารณากันดูเพราะถ้าหากกฎหมายยังเป็นแบบนี้ต่อไปและแนวทางปฏิบัติที่เกิดขึ้นมีการเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นไปหมดแล้ว จาก Crown Property จากสำนักงานทรัพย์สินชื่อเปลี่ยนมาเป็นพระปรมาภิไธยของในหลวงรัชกาลที่ 10 ไปหมดแล้ว หากบริษัทเหล่านั้นไปประกอบธุรกิจหากบริษัทเหล่านั้นเป็นผู้เล่นในทางเศรษฐกิจเกิดมีคนต้องการวิพากษ์วิจารณ์เกิดมีคนต้องการตั้งคำถาม มันก็จะโยงใยมาถึงผู้ที่เป็นเจ้าของซึ่งเปิดชื่อผู้ถือหุ้นไปแล้วปรากฏว่าเป็นพระปรมาภิไธย ของ ในหลวงองค์ปัจจุบันนั่นเองครับดังนั้นครับถ้าหากเราแก้กฎหมาย สำนักงานทรัพย์สินแก้กฎหมายเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ได้ก็จะช่วยนะครับในการรักษาสถานะ อันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ ของพระมหากษัตริย์เอาไว้ได้ เราจะได้รักษาเรื่องของความเป็นธรรมในการแข่งขันทางการค้า เรื่องของความเป็นธรรมว่าบริษัทต่างๆถูกปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันพร้อมกันนั้นก็ได้รักษาระบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญหรือ Constitutional Monarchy ด้วยครับ